วันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสอง นาฬิกา คุณฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา คุณประวิทย์เริงโพ น้องกัสซัน เริงโพ คุณไพศาลเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท พร้อมแขกผู้มีเกียรติ พร้อมนักกอล์ฟ ร่วมเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ช่วยกาชาดจังหวัดลำพูน กัสซันขุนตาลสิงห์ Lamphun Charity สองพันยี่สิบสอง แมตช์ประจำปีทุกๆปี ที่กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน โดยได้รับเกียรติจากพลเอกอมรฤทธิ์แพทย์เจริญ ที่ปรึกษาให้เกียรติเป็นประธานเปิด
สวัสดีท่านพลเอกอมฤตแพทย์เจริญนะคะ ประธานที่ปรึกษาในเครือกัสซันนะคะ คุณประวิตร เริงโพนะคะ ประธานกรรมการในเครือกัสซันกรุ๊ปนะคะ ท่านดร เอื้อมพรเชียงตุงหัตยะนะคะพี่สาวที่น่ารักของคุณฟ้านะคะน้องกัสซันเริงโพนะคะ แล้วก็คุณไพศาลจิตจิตเมตตานะคะผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลนะคะ แล้วก็คุณสวัสดิ์นะคะเฮียวัดของเราสุขสวัสดิ์ข้าวไม้นะคะ ที่มาร่วมพิธีเราด้วย อันนี้คืออะไรจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ เฮียกมลติดด้วยค่ะ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าอนุพงศ์นะคะนะคะ ก็ คุณฟ้าจะจะขอกล่าวรายงานนะคะ ที่มาที่ไป อีกท่านหนึ่งนายแพทย์สุผลค่ะ ท่านนายแพทย์สสจนายแพทย์ใหญ่สสจผอนายแพทย์ใหญ่สสจจังหวัดลำพูนนะคะ ที่ก็ให้เกียรติมาร่วมงานร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็จะขอกล่าวรายงานนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือท่านพลเอกอมฤตประธานที่ปรึกษาของเราจะเป็นผู้กล่าวเปิดงานนะคะ ก็แมตช์นี้ก็นับว่าเป็นแมตช์ประจำปีของกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทค่ะ เราก็ทำมาตั้งแต่ คุณฟ้าในนามของกรรมการผู้จัดการกัสซันขุนตาลนะคะ แล้วก็ในนามของประธานมูลนิธิฟ้ากัสซันนะคะ ก็ได้จัดแมตช์นี้มาตั้งแต่เปิดสนามกัสซันขุนตาลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ ทุกผู้ว่านะคะ เป็นแมตช์ต่อเนื่องของการกัสซันขุนตาลเราเป็นแมตช์ประจำปีนะคะ ก็คือว่าสามสนามเรากัสซันขุนตาลกัสซันเลกาซี่กัสซันพาโนรามานี่ก็อยู่ในจังหวัดลำพูนทั้งหมดนะคะ พนักงานเราในเครือพันกว่าคน ทุกวันนี้ยังอยู่ครบ แล้วก็อยู่ภายใต้ที่ลำพูนที่ดูแลเรามาตลอดนะคะ ฉะนั้นงานนี้เป็นงานเพื่อตอบแทนคุณกับผืนแผ่นดินลำพูนที่ให้เราได้มาอาศัยทำมาหากินนะคะ คุณฟ้าก็เลยตั้งใจมากๆนะคะ ถึงแม้สี่เก้าเราจะถูกน้ำท่วมใหญ่หมดไปร้อยกว่าล้าน เราก็ไม่เคยไม่จัดค่ะนะคะ การจัดทุกปี หรือหรือแม้ปีนี้ถึงโควิดมาสามปีแล้วเราไม่มีลูกค้าเลยแต่เราก็มีหัวใจในการที่จะจัดจะทำให้กับจังหวัดลำพูนเพราะมีคนลำบากมากกว่าเราค่ะนะคะเงินรายได้จากการจัดในครั้งนี้นะคะเราก็จะนำเงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะคะเราไม่คิดค่าสนามเลยนะคะค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็มีเอ่อก็ก็ก็มีส่วนหนึ่งแต่ค่าใช้จ่ายสนามเป็นฟรีมาตลอดตั้งแต่เราเปิดกระซันมานะคะเงินรายได้ที่เหลือทั้งหมดเราจะนำส่งมอบให้กับทางกาชาดจังหวัดลำพูนนะคะให้ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนท่านก็จะนำไปสรรหานะคะเอาไปมอบให้แก่อันที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมดอันที่สองผู้ยากจนทั้งหมดผู้ประสบปัญหาจากโควิด สิบเก้า นะคะเพิ่มอีกอันเด็กด้อยโอกาสคนพิการนะคะแล้วก็พวกสาธารณภัยฉุกเฉินต่างๆอย่างไฟม่งไฟไหม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกสาธารณกุศลของจังหวัดลำพูนนะคะทางเราก็จะมอบให้ทางกาชาดท่านนายกเหล่ากาชาดท่านก็ไปสรรหาค่ะท่านมอบให้กาชาดอำเภอภรรยาท่านในอำเภอทั้งแปดอำเภอในจังหวัดลำพูนเนี่ยไปสรรหาผู้ป่วยติดเตียงคนยากคนจนจริงๆเลยค่ะแล้วก็นำรายได้ของเราเนี่ยไปจัดสรรและกาชาดก็ไปเยี่ยมแล้วก็นำไปมอบนะคะแล้วท่านภรรยาท่านผู้ว่าในนามนายกเหล่ากาชาดท่านก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาคุณฟ้าดูค่ะวันละสี่ห้ารายสี่ห้ารายมันเป็นปิตินะคะซึ่งคุณฟ้าก็ไม่เคยได้บอกใครว่าคุณฟ้าทำสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เปิดสนามกัสซันขุนตาลมานะคะตอนนี้ก็เอ่อเกือบยี่สิบปีแล้วถ้าอายุน้องกัสซันละก็กำลังส่งมอบต่อรุ่นลูกคือน้องกัสซันค่ะน้องกัสซันอาจจะทำบุญไม่เป็นแบบคุณแม่คุณแม่ก็เลยจดมูลนิธิฟ้ากัสซันขึ้นมาเมื่อสามกันยาปีที่แล้ววันเกิดน้องกัสซันครบยี่สิบสองปีค่ะเพื่อจะส่งต่ออันนี้ผ่าน generation รุ่นลูกเพราะอย่างนั้นกัสซันขุนตาลเราก็จะเก็บไว้ให้ เราจะเก็บเป็นอิสระไว้ให้ลูกค่ะไว้ให้น้องกัสซันนะคะเขาจะได้มีโอกาสทำอะไรแต่สองสนามนั้นเราก็ยังถือหุ้นอยู่ค่ะแต่มีหุ้นส่วนเราเกรงใจถามว่าทำไมไม่ไปจัดที่เลกาซี่พาโนรามาอันนั้นมีหุ้นส่วนเพราะเรามีหุ้นส่วนเราก็ต้องเกรงใจแต่อันนี้เราเป็นอิสระเราจะทำอะไรก็ได้เราก็เก็บเอาไว้ทำการกุศลไว้เพื่อเพื่อนเราอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะทุกวันนี้คุณฟ้าก็ ต้องอะไรนะคะมีความภาคภูมิใจค่ะที่ได้เกือบจะกลับบ้านหลายครั้งแล้วนะคะกลับบ้านหลายครั้งแล้วแต่ด้วยความที่มาทำธุรกิจที่นี่นะคะทั้งจังหวัดลำพูนทั้งเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ข้าราชการก็น่ารักนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็น่ารักค่ะเป็นอะไรซึ่งใสๆซึ่งเราอยู่กรุงเทพเราไม่เคยได้เห็นภาพอย่างนี้ก็ตอนนี้ทั้งครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะคุณฟ้ากับน้องกัสซันทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่ค่ะสองสองสองหมู่สามคุณประวิทย์อยู่ที่แปดสิบแปดหมู่เจ็ดสนามกัสซันเลกาซี่ฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและกัลยาณมิตรทุกท่านที่พอโทรปุ๊บโทรปุ๊บก็มาช่วยกันเลยนะคะก็ขอแมตช์นี้เป็นแมตช์สืบต่อเนื่องไปทุกๆปีและขอส่งต่อรุ่นที่สองรุ่นลูกแล้วค่ะนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะก็อันดับต่อไปก็เพื่อเออรายได้ทั้งหมดบอกไปแล้วเอาไปใช้อะไรนะคะก็อันดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านพลเอกอมรฤทธิ์แพทย์เจริญนะคะประธานที่ปรึกษาในเครือกษันกล่าวบรรยายค่ะนะคะขอขอบคุณนะคะและอนุโมทนาบุญทุกบุญทุกทานแด่ท่านทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมต่อไปนะครับขอเรียนนะครับผม เรียนเชิญครับ
ผมเอาสักครึ่งชั่วโมงเลยนะ คณะกรรมการการจัดการแข่งขันและท่านนักกอล์ฟทุกท่าน ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่รับเกียรติได้เป็นประธานเปิดการแข่งขัน กอล์ฟการกุศล Gassan Khuntan Singha Charity สองพันยี่สิบสองในครั้งนี้ กิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นการระดมทุน นำรายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง คนยากจนคนพิการคนด้อยโอกาสและ ทุกสาธารณภัย จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สนามโดยมูลนิธิฟ้ากษัน สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรให้การจัดการแข่งขันในวันนี้บรรลุผลสำเร็จความ ตรงตามเป้าหมาย ตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการและขอ อนุโมทนาบุญในการบริจาคในครั้งนี้กับผู้เข้าแข่งขันและคณะกรรมการจัดการแข่งขันรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล Gassan Khuntan Singha Charity สองพันยี่สิบสอง ณ บัดนี้
อ๋อ เกี่ยวกับการจัดงานวันนี้ครับ รู้สึก มีความตอบรับที่ดีมาก เนื่องจากสนามความพร้อมปีนี้โชคดีที่ ฝนมาทั้งปีทำให้สนามเราชุ่มชื่น น้ำอะไรที่เคยน้อยก็ปีนี้ก็น้ำเยอะครับ
ครับ แล้วผลการตอบรับจากอ่าผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันการกุศลครั้งนี้ครับท่านครับ
ครับ ผลการตอบรับในการครั้งนี้ก็ ต้อง ขอขอบคุณ ทุกภาคนักกอล์ฟทุกคนที่ มีความยินดีที่จะมาร่วม ทำบุญเพราะว่างานนี้เป็นเป็นงานบุญของของจังหวัดนะ
ครับ
ซึ่งทางสนามเราก็ไม่ได้ จัดทุกปีเอ้ยได้จัดทุกปีแล้วก็ไม่ได้คิดสนาม ถือว่า ปีหนึ่งมีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับคนที่ด้อยโอกาสของลำพูนของเรา ครับครั้งหนึ่งครับ
ครับ